สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับพี่เซนนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับไม่ได้มาโผล่กันใน bloxfrut ใน ID หลักนานกันมาก ๆ เลยนะอ้าวแล้ว NPC วันวาเลนไทน์หายไปไหน อ้าว มันติดวาเลนไทน์อยู่แล้ว NPC หายไปไหนล่ะ เฮ้ย บั๊กเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่าผมนั้น ได้เล่นผลพระจนผมเบื่อแล้วนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆคือผมเบื่อผลพระแล้วนั่นแหละนะ เพราะว่ามัน แปลงร่างแล้วก็แปลงร่าง แล้วก็แปลงร่าง ซึ่งผลที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นั้นก็คือ ผล บิศาจ นะครับเพราะดูจากผลที่ผมมีทั้งหมดแล้วผลปีศาจอาจจะเป็นผลที่ฟาร์มดีที่สุดก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มกินผลปีศาจกันเลย ลาก่อนนะผลพระ มวบ เกือบ โอเคผลที่คุ้นเคย ผมเคยทำคลิปผลปีศาจไปแล้ว ซึ่งเราจะใส่ accessory ที่ทำให้บวก อะไรนะ ลด cooldown นะครับ แล้วก็ restack เป็นสายผลนะ ฟึบรีเรียบร้อยนะครับ จัดการพิมพ์ไปก่อน 2600 นะครับ คือเวลตันนั่นแหละ แล้วก็ฟึบ ฟึบฟึบ โอเค ตอนนี้ผลวิสาจของผมมันก็มี damage ที่เยอะที่สุดแล้วนะ โอเค ไปทำการไปที่เกาะทิกิเอาโพสกัน เราทำการไปฟาร์มหัวใจกันดีกว่า น่าเกิดว่ามันของตกแต่งหัวใจยังอยู่ อีเวนต์อยู่ไหมอะ แต่ตัวแรกหาย เฮ้ย ผมเผาอะไรอะ อะไรอะ คือผลเยติมาหาเรื่อง เฉย คืองง อยู่ๆเยติก็มาหาเรื่อง คืองงสุดๆ อยู่ๆเยติก็เดินมาหาเรื่อง งงมาก โอเคช่างเถอะครับ ไปที่เกาะทิกิกันเลย โอเคนะครับ ซึ่ง skill ของผลปีศาจ skill ที่ผมจะเอาไว้ในการฟาร์มก็คือ skill V นะ ซึ่งผมต้องไปฟาร์ม mastery อีกประมาณ 30 เพื่อเอามัน เพราะ skill V จะทำให้มอนที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆนั้น โดน damage ต่อเนื่อง ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องรับ quest ด้วยซ้ำแต่ผมรับทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย ตอนนี้เล่นผลปีศาจไม่ค่อยเป็นแล้วอะโลเกียตรงนี้มีฮาคิไหมมันมีฮาคิ skill เป็นไงบ้างเนี่ยลืมหมดแล้ว ผลักลงน้ำ เฮ้ย เออทำไมไม่เปิดฮาคิสังเกตวะ เฮ้ย ที่มันแคบ ที่มันแคบแบบสุดๆ คือมันไม่เหมาะกับที่แคบๆเลยอะ วงเล็บถ้าใช้ skill บินนะ แต่ skill หากินของผลนี้ในการฟาร์มคือ skill บินนั่นแหละ แต่ว่า skill V มันคือ skill หากินด้วยนะ คือ skill V อ่ะเป็น skill ที่เอาไว้แบบ สบายสบายอ่ะ โอ้ยผลปีศาจ อย่าทำให้ผิดหวัง ผมเริ่มรู้สึกว่าผลปีศาจทำให้ผมผิดหวัง มีผลอะไรอีกบ้างว่าที่มัน เฮ้ย ผล love ดีไหม เรียก best friend ดีไหมในการฟาร์มแบบนี้ ผมไม่ได้อยากเสียผลปีศาจนะ ลองใช้ไปก่อนก็ได้ คืออย่างน้อยถ้ามันไม่ปีนกำแพงก็จะได้ชนกำแพง แต่นี่ไม่งปีนกำแพง โอ้ รู้สึกว่าไม่ดีเลยให้ผลนี้ พอมาฟาร์มที่แคบๆแล้วมันไม่ดีเลยอะ ว่าผมต้องหาผลอื่นกินนะเนี่ย เดี๋ยวผมกินผลอื่นผมจะเสียผลนี้ไปทันทีนะ แต่บิสซาร์ดมันก็ได้นะ แต่มันฟาร์มที่แบบนี้ยาก โอ้ไม่นะวันนี้เสียผลหลักล้านไปแล้วหนึ่งผล ครับยอมครับเพราะว่ามันฟาร์มยากจริงๆมาอีกผลหนึ่ง เข้าไป หวังว่าผลนี้แกจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง มันคงไม่ทำให้ผมผิดหวังหรอกมึงนะผลนี้ ดูท่าทางแล้วผลนี้ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังได้ ตราบใดที่ผม best friend accessory เอาเป็น ฮะ Best Friend ตายอย่างไวเลย ง่ายกว่าเยอะ Best Friend ตายแล้วเหรอ อ๋อยัง เรียกตัวเองออกมาเฉย เฮ้ย ไปเลย Best Friend เก็บตายซะ ไม่นะ Best Friend Best Friend มานี่ มานี่ ตูม ตูม นี่ มีการช่วย Best Friend นิดนึง เออ ง่ายกว่าเยอะเลย มาเลย best friend เฮ้ย มา ไป แกสู้ best friend ฉันไม่ได้หรอก ผลเลิฟเก่งจริงทุกคน เก่งกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย ไม่ Best friend ช่วยด้วย คือดูเหมือนว่า best friend ของผมนั้นมันจะเก่งนะ คือ best friend มันจะเก่งถ้าเลือดเราเยอะ ซึ่งเลือดผมตัน นี่ Best friend จะตาย ใครจะตายก่อน มอน ไป เฮ้ยคราวนี้มันเรียกผมออกมา ในเวอร์ชั่นใส่ชุด ไป บวก นี่ ฮะ Best friend ล่ะ ทำไมเรียกแต่ผมเนี่ย เฮ้ยทำไม best friend ตายอ่ะ bug เหรอ โอเค ตอนนี้ best friend ไม่ bug ละ มา มา อีเวนท์วาเลนไทน์ก็ต้องใช้ผลแห่งความรัก เร็ว นี่ โอเค โอเค Blox Fruits อีเวนต์วาเลนไทน์น่าจะจบไปแล้วนะครับ เพราะไม่ว่าผมตีขนาดไหนมันก็ไม่ drop มาให้ผมสักที มันน่าจะบั๊กแล้วล่ะ หรือไม่อีเวนต์วาเลนไทน์หมดไปแล้วหรือเปล่า นี่ มา ตูม โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค แต่ก่อนจะจากกันไปนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครั้งว่า อีเวนต์วาเลนไทน์นั้นได้หมดไปจริง ๆ หรือไม่ เหมือนจะหมดไปจริง ๆ นะครับ เพราะไม่ว่าผมจะตีแค่ไหนหัวใจผมก็ไม่เพิ่มจาก3ซักกะที มันน่าจะเป็นของตกแต่งเฉยๆแล้วอีเวนต์วาเลนไทน์ก็น่าจะหมดไปแล้วนะ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก โอเค งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับแต่ผมมีอะไรจะบอกนะครับว่า ID รองผมนั้นสุ่มได้เผ่าฉลามนะครับ นี่ spoil นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากก่อนที่อีเวนต์วาเลนไทน์จะหมดนะ และตอนนี้ก็หมดไปแล้ว สวัสดีครับ ติดตามด้วยนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ